นโปเลียน โบนาปาร์ต ชายคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส และมีอิทธิพลต่อทั้งยุโรปในยุคหนึ่งมาแล้ว เราไปรู้จักกับนโปเลียน โบนาปาร์ตกันค่ะ นโปเลียนเกิดที่เกาะคอร์ซิกาในปีค.ศ. 1769 ชื่อเต็มๆของเขาก็คือนโปเลียน โบนาปาร์ต ครอบครัวของเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมาย แต่ก็ส่งเขาไปเรียนทหารตั้งแต่อายุแค่ 9 ขวบ เด็กอายุเท่านั้น บางคนยังเล่นของเล่นอยู่เลย แต่นโปเลียนไปเรียนทหารแล้วนะ เขาย้ายจากเกาะมาอยู่ในฝรั่งเศสเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนทหาร และเขาก็เก่งมากจนได้เลื่อนตำแหน่งเร็วสุดๆ เมื่ออายุแค่ 24 ปีเขาก็ได้เป็นถึงนายพลแล้ว ตอนนั้นฝรั่งเศสกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คือการปฏิวัติฝรั่งเศส ในปี 1792 ประชาชนล้มล้างระบบกษัตริย์ แล้วตั้งสาธารณรัฐขึ้นมา ประเทศอื่นในยุโรปกลัวว่าประชาชนของตัวเองจะลุกฮือขึ้นเหมือนกัน ก็เลยรวมพลังกันมารบกับฝรั่งเศส และนั่นแหละก็คือนาทีทองของนโปเลียน เขาได้ออกไปรบให้ฝรั่งเศส ชนะหลายศึกติดติดกัน กลายเป็นฮีโร่ของชาติในพริบตา และยิ่งไปกว่านั้น เขาก็เริ่มมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆด้วย ในปี 1799 ฝรั่งเศสยังคงวุ่นวาย นโปเลียนก็เลยใช้โอกาสนี้ยึดอำนาจและตั้งตัวเองเป็นผู้นำของประเทศ และในปี 1804 เขาก็ประกาศตัวเป็นจักรพรรดิอย่างเป็นทางการ และกลายเป็นนโปเลียนที่หนึ่ง เขาทำการปฏิรูปประเทศหลายอย่าง เช่น ปรับปรุงระบบกฎหมาย การศึกษา ระบบราชการต่างๆ บางเรื่องก็ดีมาก แต่บางเรื่องก็ใช้ไม่ได้ เช่น เขากลับมาใช้ระบบทาสอีกครั้ง นโปเลียนอยากขยายอาณาจักรให้ใหญ่ขึ้น ก็เลยเริ่มทำสงครามกับหลายประเทศในยุโรป เขาชนะศึกใหญ่ๆหลายครั้ง เช่น ศึกที่ออสเตอร์ลิสในปี 1805 ซึ่งเป็นหนึ่งในชัยชนะที่โด่งดังที่สุดของเขา แต่ว่ายุโรปเริ่มรวมพลังกันต่อต้านนโปเลียน เพราะทุกคนกลัวว่าเขาจะครอบครองทวีปยุโรปทั้งทวีป หลังจากรบกันหลายปี นโปเลียนพ่ายแพ้ที่ศึกวอเตอร์ลูในปี 1815 แล้วถูกจับเนรเทศไปอยู่บนเกาะห่างไกลที่ชื่อว่าเซนต์เฮเลนา กลางมหาสมุทรแอตแลนติก เขาเสียชีวิตที่นั่นในปี 1821 ด้วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารเมื่ออายุได้ 51 ปี ถึงแม้จะจากไปแล้ว แต่นโปเลียนก็ยังถูกพูดถึงอยู่เสมอในฐานะผู้นำที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของโลก คนหนึ่งที่ทะเยอทะยานสุดๆ และทิ้งทั้งผลงานดีและความเสียหายไว้เบื้องหลังอย่างมากมาย นโปเลียนแม้จะเป็นเพียงเด็กจากเกาะเล็กๆ แต่เรื่องราวของเขาก็แผ่ขยายไปถึงระดับโลก บางคนมองว่าเขาคืออัจฉริยะทางทหาร บางคนเห็นว่าเขาเป็นผู้นำเผด็จการ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุด เขาคือหนึ่งในบุคคลที่โลกไม่มีวันลืม และจารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส หากใครได้ไปเที่ยวปารีส อย่าลืมแวะไปดูหลุมศพของเขาที่โลงแสงของผู้กล้า หรือในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า เลแซงวาลีด